จอมหลุดเผยเรือธงรุ่นแรกที่ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย อาจเปิดตัวกลางเดือนตุลาคมนี้ เข้าสู่ครึ่งหลังของปีก็มีข้อมูลชิปเซตเรือธงรุ่นใหม่จากทางฝั่ง MediaTek และ Qualcomm เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดก็ได้มีข้อมูลใหม่เผยว่าทางฝั่ง MediaTek เราอาจจะได้เห็นเรือธงที่ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย เปิดตัวเร็วขึ้นอีกในปีนี้ครับ โดยทาง Digital Chat Station ได้เผยว่าเรือธงที่จะใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย อาจเปิดตัวเร็วสุดเป็นช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ เร็วขึ้นจากปีที่แล้ว Vivo เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Series ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย เปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนครับ ซึ่งหมายความว่าตัวชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย จะต้องเปิดตัวเร็วกว่านั้นด้วย โดยข้อมูลที่ว่านี้จะตรงกับก่อนหน้านี้ที่ระบุว่า Vivo เอ็กซ์ สองร้อย Series กับ Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series เรือธงที่ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย จะเปิดตัวตัดหน้า Xiaomi สิบห้า ที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ นั่นเองครับ โดยชิป Snapdragon แปด Gen สี่ มีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ตามข้อมูลของ Digital Chat Station บอกว่าเรือธงรุ่นแรกที่จะใช้ชิปตัวนี้ก็จะเปิดตัวตามมาในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมครับ